พระพิฆเนศ ไปสักเพราะว่าช่างเขาปิด
อืม
ช่างเขาจะปิดร้านเขาบอกว่าอยากสักให้เป็นคนสุดท้ายก็เลยไปสักค่ะเป็นพระพิฆเนศเป็นรูปโอม
อืมฮะอะไรนะ
เป็นรูปโอมแล้วก็เป็น
ไม่ช่างอะไรนะ
ช่างเขาจะปิดละเขาปิดร้านแล้วเขา เขาไม่เขาไม่อยากทำร้านสักแล้ว
จะเจ๊งแล้ว
ไม่เจ๊งไม่เจ๊งร้านดังเขาหยุดแล้วเขากลับไปอยู่บ้านลูกเลี้ยงมั้ง อยากสักให้หนูเป็นคนสุดท้ายเขาก็เลยให้หนูไปสัก
เอา อืม
หนูก็เลยไปสัก
มีงี้ด้วยมีอยากขายคนสุดท้ายด้วย
ใช่ค่ะ
อืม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  แล้วส่วนอันนี้ก็คือของพี่
ใช่ค่ะ
สุด ล่าสุด
มันเจ็บนะพวกมึง ถ้าไม่แน่จริงก็อย่าลอง เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน เอาเข็มมาแทงบนร่างกาย มันเจ็บมันเฟี้ยวเลย แต่มันต้องมีความอดทน
อ่าก็สวัสดีครับผม ก๊อตเดนเด้ร้านสักสระบุรีนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับน้อง
ข้าวฟ่างค่ะ
นั่นแน่ อันนี้ก็เป็น อี พี สองนะ อี พี สองคือ ผมจะ ก็สัญญาไว้ตั้งแต่ อี พี แรกว่าจะให้จะเปิดรอยสักไอ้ข้าวฟ่างให้ดูเป็น อี พี สอง อ่าเราอธิบายให้ฟังได้ไหมว่าแต่ละรูปเนี่ย เราได้มายังไงอะไรยังไง
ได้ค่ะ
เราเริ่มจากอกก่อน
ออกตอนแรกเป็นรูปนกบินค่ะสักตอนเด็ก แล้วมันเละ
อืม อ๋ออันนี้คือแก้
ใช่ค่ะ
แก้เป็นรูปโบ
งานแก้หมดเลยแล้วก็เป็นชื่อตัวเองตรงนี้ แล้วก็เอารูปโบไปทับเลยค่ะ
อืมทับใหญ่ๆไปเลย
ใช่ค่ะ
แต่มันติดตัวมึงอีกนาน ใครอาจมองไม่ดี แต่คนไม่ดีดูที่ตัว เราต้องชนะความกลัวด้วยหัวใจเข้มแข็งและอดทนสิ่ง ลาปะบนร่างกายที่สวยงาม ต้องเลย
นี่ยังไม่
และแขนนะ
ถ้า มองไกลๆก็เห็นไหมคะ
อ่าแล้วก็เลื้อยมาแขน
อ่าแขนตรงนี้เป็นรูปเสือค่ะไปสักเพราะว่าช่างช่างหล่อแต่สัก สักเคียมากนูนด้วย
อืม เอา
อ่าก็เลยไปสักทับเป็นรูปผู้หญิง ค่ะแล้วก็เอาผมมันมาปิด
อ๋อตอนแรกตรงนี้เป็นรูปเสือก็เลยมาแก้
ใช่ค่ะ
คำเตือน การสักลายไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ที่มี
แล้วเนี่ย
ต่ำกว่า สิบแปด ปี
อันนี้ชอบค่ะอยากได้เอง แล้วก็เลยอยากได้เป็นเซตก็จะมีเป็นเซตนี่แล้วก็เป็นข้อขา
อ๋อ
แล้วก็เป็นข้อขา เป็นเซต
อ๋อสามที่
ลายเดียวกันหมดเลย
หนึ่งสองสาม
ใช่ค่ะ
อืม
สักจริงเจ็บจริงอย่าลอง ไม่แน่จริงอย่าลอง
เอาแล้วเนี่ยอันนี้ชื่อชื่อผัว
อันนี้ error ค่ะไม่ถนัดข้างซ้ายก็เลยทำมาว่า error มันแปลว่าไม่สำเร็จเพราะข้างซ้ายทำอะไรไม่ได้
อืม
ใช่ค่ะ
คือไม่สำเร็จ
ใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกแล้วเสือนี่คืออะไรเสือนี่
เสือตอนแรกเป็นชื่อแฟนเก่า
เสือ
ตอนแรกเลยเป็นชื่อแฟนเก่าก่อน
เออเออแล้วไงต่อ
ชื่อยาวมากแล้วก็ไปให้แฟนเก่าอีกสักทับแล้วมันก็สักทุเรศมากแล้วก็เลยมาไปให้ช่างสักเป็นเสือค่ะ
ชื่อ ชื่อยาวหรือว่าชื่อหลายคน
ชื่อยาวค่ะ
อ๋อ
ชื่อยาวมาก
<laughs> แล้วส่วนหลังอ่ะหลังเป็นเราเป็นไง
หลังตอนแรกสักสักของค่ะมีสาลิกากับแปดทิศ แล้วก็อยู่ดีๆก็อยาก สักเต็มหลังเลยก็เลยเต็มหลังเลยค่ะแล้วก็ไปต่อตูดทีหลัง
อืม อ๋อคือว่ามีมียันกี่ยันตอนแรก
มีสองยันค่ะ
ก็คือจะแก้ยันแต่ว่าก็ลามไปยันตูด
ตูดที่หลังค่ะคือสักทุกอย่างเสร็จหมดแล้วแล้วก็มาสักตูดที่หลังเลย
อืม
อยากใส่กางเกงขาสั้นแล้วให้มันเห็นแบบแพม
แล้วเนี่ยหูอ่ะหูเป็นไง
ๆโห
หูกับคอ
เป็นเซตเซตกับท้องค่ะเซตเดียวกัน
อื
แบบเดียวกันครับ
ม อ๋อตรงท้องก็มีตรงนี้
ใช่ค่ะแบบลายเดียวกันเลยแต่คนละสี
แล้วตรงคอเป็นไง
พระพิฆเนศ ไปสักเพราะว่าช่างเขาปิด
อืม
ช่างเขาจะปิดร้านเขาบอกว่าอยากสักให้เป็นคนสุดท้ายก็เลยไปสักค่ะเป็นพระพิฆเนศเป็นรูปโอม
อืมฮะอะไรนะ
เป็นรูปโอมแล้วก็เป็น
ไม่ช่างอะไรนะ
ช่างเขาจะปิดละเขาปิดร้านแล้วเขา เขาไม่เขาไม่อยากทำร้านสักแล้ว
จะเจ๊งแล้ว
ไม่เจ๊งไม่เจ๊งร้านดัง เขาหยุดแล้วเขากลับไปอยู่บ้านลูกเลี้ยงมั้ง อยากสักให้หนูเป็นคนสุดท้ายเขาก็เลยให้หนูไปสัก
เอ้า อืม
หนูก็เลยไปสัก
มีงี้ด้วยมีอยากขายคนสุดท้ายด้วย
ใช่ค่ะ
อืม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  แล้วส่วนอันนี้ก็คือของพี่
ใช่ค่ะ
สุด ล่าสุด
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
น่าจะมีอีกข้างนะคะดูทรงแล้ว
ให้เข้ากัน
ใช่ค่ะ
ถ้าอีกข้างก็น่าจะเป็น ถ้าสมมุติถ้าเป็นอีกข้างผมจะไม่สักดอกอันนี้นะผมจะสักใบเมเปิลดีกว่าให้มัน แต่ว่ามันก็จะสีคล้ายๆกันอ่ะมันเป็นสีไฟอันนี้ผมเรียกว่าสีไฟนะสีเนี่ย มันเป็นสีไฟ แสบเนี่ยมือไปลูบ เออมันเป็นสีไฟอ่ะ ถ้าอีกข้างนึงถ้าถ้ามันเหมือนกันเกินไปมันก็จะแบบ
ลาว
เออมันเออเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่า background ก็อาจจะเป็นคล้ายๆกันเป็นน้ำเป็นแบบไหล การไหลเหมือนกัน อันนี้ก็เติมหน้าเสือให้ให้ให้น้องมันนิดนึงแถมไปแถม เติมเสือเติมอะไรจาก โอ้ยอะไรคือเลขสองอะ <laughs> อ่ะ
สู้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 สดนะคะ
<laughs> ก็ อี พี สองก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวก็ไปรอ อี พี สามอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าก็เป็น อี พี สามก็สักอันนี้เสร็จ เออแล้วก็มาดูลายนี้กันเต็มๆว่าจะเป็นแบบไหนแล้วก็จะมาฟังเรื่องเรื่องอะไรนะของเรา
เรื่อง
เรื่องที่ผู้ชายอยากรู้แล้วก็ผู้หญิงอยากรู้ด้วยเออประมาณนี้เนาะ อี พี สามก็ฝากติดตามด้วย คือก็สักไปคุยกับมันไปอ่ะเออก็ประมาณนั้นอ่ะก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็หลอนไปทั่วเออเอาประมาณนั้น
ออปชั่นเยอะค่ะ
ดูดูว่ามันจะเป็นไง อี พี สาม คือจะมีความลับอะไรมาบอกเรามั่ง ก็ฝากติดตามด้วยฝากดูด้วย อี พี สามโอเค ยังไง อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
แค่อยากมันไม่พอ มึงยังต้องมีใจรักมัน การสักมันงดงาม แต่มันติดตัวมึงอีกนาน ใครอาจมองไม่ดี แต่คนไม่ดีดูที่ตัว เราต้องชนะความกลัวด้วยหัวใจเข้มแข็งและอดทนสิ่ง ลาปะบนร่างกายที่สวยงาม ต้องแลกมันด้วยวิญญาณ สักจริงเจ็บจริงอย่าลอง ไม่แน่จริงอย่าลอง แลกมาด้วยความกล้าหาญ
คำเตือน การสักลายไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สักจริงเจ็บจริงอย่าลอง ไม่แน่จริงอย่าลอง แรงมาดิความกล้าหาญ วันนี้เป็นแฟน